สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ พระพิฆเนศนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม นะครับ หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สำหรับท่านไหนนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ และก็สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ต้องการเช่าพระเครื่อง พระบูชาเครื่องรางของขลังพระพุทธรูปนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ ดอทคอม นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีพระพิฆเนศนะครับ มาฝากกันนะครับ ให้เช่ากันราคาเบาๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ครับ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ รับประกันแท้แน่นอนครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ หายากมีน้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้ช่องร้านพระด้วยนะครับ สวัสดีครับ